ป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนทานคุณป้ามีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการที่เป็นก็คือฉี่บ่อย แล้วก็เหมือนกับคัน
อืม
ตกขาวนิดๆค่ะ
ค่ะแล้วเป็นมานานหรือยังคะตรงนี้
นานมากรักษาทุกอย่าง
อืม
แม้กระทั่งใช้น้ำยาอะไรก็คือไม่หายอะ
แล้วพอทานไปได้ระยะหนึ่งแล้วหลังทานนี่มีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
อาการรู้สึกดีขึ้นเพิ่งหมดไปกล่องกับหนึ่งแผง
อืม
อาการที่แบบว่าคันจะเริ่มเบาเบาเบาแล้วก็จะดีขึ้น และทีนี้ไอ้ฉี่ก็ห่างขึ้นแบบไม่ฉี่บ่อยใช่ใช่ค่ะ
ไม่บ่อยอืม
คือเห็นผล
อืม
พอรักษามาเยอะทุกอย่างยานี่กินอะไรยาฆ่าเชื้อยาอะไรที่เขาว่าดีคือเราซื้อมาลองไง
หมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ย
ใช่เพราะป้านี่เป็นคนที่แบบไม่เคยเชื่ออะไร
คือถ้าไม่ใช้ตัวเองจริงๆก็
ใช่ใช่
เราสองคนก็ได้มาถึงบ้านป้ามะลิแล้วนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับหมวยค่ะแล้วก็บีนะคะวันนี้เราสองคนนะคะก็มานัดคุณป้ามาลีนะคะสัมภาษณ์นะคะว่าคุณป้านะคะก่อนทาน Rixie นะคะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็หลังทานมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนทานคุณป้ามีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการที่เป็นก็คือฉี่บ่อย แล้วก็เหมือนกับคัน
อืม
ตกขาวนิดๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
จะคันข้างๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ได้ข้างใน
ค่ะแล้วเป็นมานานหรือยังคะตรงนี้
ค่ะ นานมากรักษาทุกอย่าง
อืม
แม้กระทั่งใช้น้ำยาอะไรก็แบบคือไม่หายอะ
อ๋อค่ะ
แล้วพอทานไปได้ระยะหนึ่งแล้วหลังทานนี่มีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
อาการรู้สึกดีขึ้นเพิ่งหมดไปกล่องกับหนึ่งแผง
อืม
อาการที่แบบว่าคันจะเริ่มเบาเบาเบาแล้วก็จะดีขึ้น และทีนี้ไอ้ฉี่ก็ห่างขึ้นแบบไม่ฉี่บ่อยใช่ใช่ค่ะ
ไม่บ่อยอืม
คือเห็นผล
อืม
พอรักษามาเยอะทุกอย่างยานี่กินอะไรยาฆ่าเชื้อยาอะไรที่เขาว่าดีคือเราซื้อมาลองไง
หมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ย
ใช่เพราะป้านี่เป็นคนที่แบบไม่เคยเชื่ออะไร
คือถ้าไม่ใช้ตัวเองจริงๆก็
ใช่ใช่คราวนี้วันนั้นมาเปิดเจอในไทม์ไลน์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทักไปว่าสั่งแล้วคราวนี้น้องก็โทรมา
เจอ อืมค่ะเดี๋ยวถามกันนะคะป้ามะลิอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
64ค่ะ
64เนาะค่ะแล้วคุณป้าก็เลยตัดสินใจที่จะสั่งซื้อกับทางเราใช่ไหมคะแล้วคุณป้ามะลิอยากจะฝากอะไรนะคะกับคนทางบ้านนะคะหรือว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกับเราที่มีปัญหาแบบนี้แต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทานบ้างค่ะ
ค่ะ อ๋อถ้าเขาเป็นนี่ป้าบอกได้เลยว่าสั่งทานสั่งซื้อแล้วก็สั่งทานได้เลยแล้วอาการมันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆดีไปเพราะเราเป็นมานานแล้วก็
อื
แล้วก็รักษามานานมันก็ไม่ดีอันเนี้ยพอกินมันก็ต้องเริ่มค่อยๆดีใช่ไหมคะไม่ใช่ทานปุ๊บแล้วมันจะหายเลยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วคุณป้าคิดว่าราคาที่คุณป้าจ่ายไปอะค่ะกับสุขภาพที่คุณป้าได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าคะ
มันคุ้มค่ะคุ้มมากเลยกับที่เรารักษาไปทุกอย่างแล้วเราไม่ดีขึ้น
อื
เราก็เป็นเหมือนเดิมทีนี้พอทานตัวเนี้ยมันโอเค
ม อืม
อืมค่ะ
อาการก็ดีขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วตอนนี้คุณป้ามารีก็สั่งกับเรามารอบที่2แล้วเนาะคือคุณป้าอาการดีขึ้นนะคะอย่างชัดเจนเลยนะคะวันนี้เราก็ได้มา
ใช่ค่ะใช่
หาป้าถึงที่บ้านกันเลยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณป้ามารีมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทางเรานะคะวันนี้นะคะเราต้องขอตัวนะคะลาไปก่อนแล้วพบกันที่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะป้ามารีขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ